การที่ต่างชาติจะมาฝึกได้เนี่ยรัฐมนตรีต้องอนุมัติเป็นรายบุคคล
ครับ
นะรัฐมนตรีก็คงจะต้องมอบอำนาจให้กับอธิบดีในอนาคตเพราะว่าคนมันเยอะขึ้นนะฮะเพื่อที่จะได้ผ่องถ่ายงาน
ครับ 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 ครับ
มันก็ดำเนินสะดวกขึ้น
รัฐมนตรีจะมานั่งเซ็นรายคนนี่ดูท่าทางจะไม่น่าจะ
อ่าเรารับ เรารับลูกค้ามาแล้วถ้าเกิดเราผลิตไม่ได้ก็เป็นปัญหาอีก
ครับ ครับ
นะโดนปรับอีกนะฮะผลิตช้าโดนปรับอีก
ครับ ครับ
เรื่องต่างๆเหล่านี้ผมถึงบอกว่าถ้ารัฐช่วยเราจากเดินเป็นวิ่งนะฮะ
ครับ
เส้นทางให้มันชัดเจนแล้วก็ไม่มีรั้วมากั้นเราเยอะเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันก็จะทำให้ step ที่สองเนี่ยมันราบรื่นเงินดอลลาร์ก็จะเข้าประเทศ
ครับ ครับ ครับ
มากพอสมควรนะฮะเพราะคนหนึ่งต้องมี
ครับ
สองถึงสาม ล้านบาท
ครับ
นะฮะร้อยคนก็ สองถึงสามร้อย ล้าน
ครับ
นะฮะเราผลิตได้สองร้อยคนสามร้อยคนมันก็เป็นพันล้านได้
ครับ
นะฮะอันนี้คืออันนี้คือ step ที่สองเท่านั้นเอง
ครับ
แต่ความฝันอันสูงสุด
ครับอยากรู้จริงๆ
ฮะ
ครับ
ก็คือว่าถ้าเราผลิตให้กับจีนกับอินเดียได้แล้วแล้วเขามั่นใจแล้วว่าเราผลิตได้ดี
ครับ ครับ
เขาเห็นศักยภาพเราแล้วเนี่ย
ครับ
ผมจะผลิตคนไทย
ครับ
แทนที่จะปั้นให้กับการบินไทยเวลาเขา recruit เข้ามาหรือแอร์เอเชียก็ตามเนี่ย
ครับ
แต่เราจะ ปั้นคนไทยในนามของ BAC
ครับ
แล้วส่งไปทำงานเมืองนอก
เป็น International
ครับ
Commercial Pilot อย่างนั้นเลย
ภาพตรงนี้เนี่ย
ครับ
ผมจะอธิบายชัดๆก็คือว่า
ครับ
คนขับแท็กซี่ในกรุงเทพเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนยโสธรกับคนสุรินทร์
ครับ ครับ
ผมอยากจะเห็นคนไทยเนี่ย คุณเดินไป terminal ไหนก็ตามในในโลกของเราเนี่ย
ครับ
เห็นคนไทยหิ้วกระเป๋ากันเต็มไปหมดเลย
ครับ
แต่บินสายการบินต่างชาตินะ
ครับแต่งตัวเป็นนักบินโอ้โห
เพราะว่ารับจ้างขับเครื่องบิน นะฮะ
ครับ
คือพูดง่ายๆว่าคนไทยเนี่ยจะไปขายแรงงานเป็นนักบินไทยให้กับทั่วโลกเลย
ครับ ครับ
ทำได้ครับเพราะว่าเด็กไทยเก่งมาก
ครับ
ผมยืนยันว่าเก่ง
ครับ นั่นคือธงที่กัปตันปากไว้ถ้าจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างสมมุติผมถามกัปตันนิดนึงครับ การเติบโตของกัปตันจะต้องอยู่ในประมาณสักแค่ไหนเช่นปีนี้กัปตันทำได้หนึ่งร้อยคนสามารถจะฝึกได้ถึงแน่ๆใช่ไหมครับปีหน้าจะต้องขึ้นไปถึงสองร้อย
ครับ
สามร้อยกัปตันมีตัวเลขในใจเลยไหมฮะ
ไม่ไม่ผมไม่ได้มีตัวเลขในใจขนาดนั้นไม่ไม่ได้มีความจำเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแค่วอลลุ่ม
ครับ ครับ ครับ
นะฮะมันมันเป็นมันเป็นเชิงปริมาณ
ครับ
นะผมต้องการเน้นคุณภาพมากกว่าเพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะการฝึกบินเนี่ยมันเป็นเรื่องของคุณภาพ
อ๋อครับ ครับ
นะฮะมันเป็นเรื่องของคุณภาพล้วนๆเลยนะ
ครับ
เราจะมาแข่งกับวอลลุ่มเนี่ยไม่ได้นะ
ครับ
ผมผมอยากจะเห็นเรื่องของคุณภาพมากกว่านะฮะนั่นหมายความว่าจีนจะมายี่สิบคนหรือจะมาสี่สิบคนหรือจะมาสี่ร้อยคน
ครับ ครับ
ไม่ใช่ปัญหา
ครับ
แต่จะทำยังไงให้ยี่สิบคนนั้นนะมันมีคุณภาพ
ครับ
เพราะว่า step สุดท้ายของเราเนี่ยเราไม่ได้ต้องการ
ครับ
step ที่สองเราต้องการ
ครับ
step ที่สาม
เพราะคุณภาพตอนนี้ต้องทำให้เชื่อถือได้แล้วจะทำยังไงนะครับเพื่อจะ make sure ว่าพอเราขยายไปถึงสองร้อยคนสามร้อยคนแล้วเขามีคุณภาพได้จริงๆอะไรเป็น asset ที่กัปตันต้องหาเพิ่มอีก
เออจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ผมว่าปลายทางเลยเนี่ยปัญหาใหญ่ที่สุดคือคน
ครับ
แต่บังเอิญที่ว่าคนไทยเนี่ยเก่งอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะฮะเด็กไทยเนี่ยผมฝึกมาเนี่ยผมรู้เลยว่าที่แข่งกันมาสามร้อยคนเนี่ยแล้วได้มายี่สิบคนเนี่ยก็เพราะว่ามันมีอยู่แค่ยี่สิบที่นั่ง
ครับ อืม
นะฮะแต่ถ้าเกิดการบินไทยวันนี้ต้องการสองร้อยคนเนี่ย
ครับ
มา สามพัน คนก็ได้สองร้อยคนนะเพราะฉะนั้นผมเนี่ยจะต้องทำยังไงให้ให้เวลาเข้ามา
ครับ
สามพัน คนเนี่ยคนที่อกหักจากการบินไทยแอร์เอเชียเนี่ย
ครับ
อีกร้อยกว่าคนสองร้อยคนสามร้อยคนเนี่ยมีงานทำ
อ๋อ
แล้วไปเอาเงินดอลลาร์เนี่ยกลับเข้ามาในเมืองไทย
ครับ ครับคือพูดง่ายๆก็คือว่าโดยคุณสมบัติแล้วเนี่ยระหว่างคนที่หนึ่งถึงยี่สิบจนถึงคนที่หนึ่งถึงสามร้อยเนี่ยจริงๆต่างกันไม่มากนะ
นะฮะ ไม่มาก
แต่ด้วยระบบการคัดสรรตรงนี้เนี่ยเขาเลยต้องคัดอย่างนี้
ครับ ครับ
ซึ่งในสามร้อยนั่นก็สามารถจะทำงานได้ปกติและกัปตันก็
ปกติเป็นสำรองทั้งนั้นนะฮะ
มองว่าถ้าได้คนกลุ่มนี้เข้ามาเนี่ย
ครับ
ก็เท่ากับการันตีว่าคุณภาพตั้งต้นดีเพราะเราเริ่มจากคนที่ดีก่อน
ครับ
ครับบวกด้วยระบบของกัปตันปั๊บเนี่ยคนกลุ่มนี้น่าจะสู้กับต่างชาติได้สบาย
ครับ ครับ
ผมเข้าใจถูกใช่ไหมอย่างนี้
ครับเพราะว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้เนี่ยนะครับนักบินส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ที่อยู่ในจีนก็ตามอินเดียก็ตามแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยประเทศเล็กๆเนี่ยนะฮะสิงคโปร์เนี่ยแหละฮ่องกงเนี่ยแหละนะฮะ
ครับ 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 ครับ
ญี่ปุ่นเนี่ย เขาไม่ได้ใช้นักบินชาติเขาเองนะฮะเพราะเขาไม่มี
ครับ
air space ในการฝึก
ครับ
นักบินส่วนใหญ่ก็เป็นคนอเมริกัน
ครับ
เป็นคนออสเตรเลียคนอเมริกันก็ได้มาจากตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับ ครับ
ช่วงนี้เกษียณหมดละ
ครับ
มันก็เลยเกิดวิกฤตการ pilot shortage คือ
อ๋อ
คือตอนนี้ขาดนักบินเพราะว่านักบินเกษียณพร้อมกันหมดเลย
อันนี้คือระดับโลกเลย ครับ
พอไปรบหมดแล้วก็มาเป็นนักบินกันตอนนี้ไม่มีสงครามนักบินพวกนี้ก็หมดพอดี
ครับ ครับ
นะฮะหกสิบเกษียณกันพอดี
อืม
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ขาดนักบินในขณะเดียวกันก็อุตสาหกรรมทางด้านการบินก็เติบโตเต็มที่เครื่องบินผลิตได้แต่คนผลิตไม่ทัน
ครับ ครับ
เพราะมันต้องมีชั่วโมงบินมีประสบการณ์
ครับนี่เรียกว่าเป็นช่องโหว่ของอุตสาหกรรมเลยในระดับโลกเลยครับ
ครับเขาไม่ได้เลือกสัญชาตินะฮะแล้วไทยเราเนี่ยเป็นเมืองพุทธ
ครับ ครับ ครับ
ไปอยู่ที่ไหนไปบินที่ไหนเนี่ยยิ้มให้กันเนี่ยสบายมากเพียงแต่ว่าคุณขับเครื่องบินให้เป็นแล้วกันและผมจะทำตรงนั้น
ครับ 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 ครับแล้วกัปตันจะดึงส่วนที่เหลือเนี่ยฮะคนที่ยี่สิบเอ็ดถึงคนที่สามร้อยเข้ามาได้ยังไงคือตอนนี้เหมือนกับว่าโรงเรียนโทษนะฮะสายการบินเองเนี่ยเขาปัดคนกลุ่มนี้ทิ้งไปก่อนถือว่าเป็น wet wet seat
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะกัปตันจะมีวิธีไหนที่จะดึงเขาเข้ามาในระบบเลยจะผ่านใคร
คือเขาเนี่ยรอเราอยู่แล้วแต่ว่าเราดึงเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะผ่องถ่ายได้ยังไง
ครับ ครับ ครับ
อยู่ที่เราหนึ่งปีแล้วเนี่ยพอปีที่สองเนี่ยเขาจะไปอยู่ที่ไหน
ครับ
ถ้าเราหาที่อยู่ให้เขาได้เป็นอันจบ
ครับซึ่งก็ตอบคำถามโดยการที่ถ้าคุณภาพของเราถึงปั๊บเนี่ยก็น่าจะการันตีว่ามีคนรับเข้าไป
นะฮะ ถ้าวันนี้ ถ้าวันนี้ China Southern ส่งมาฝึกกับเรายี่สิบคนที่ว่าเนี่ย
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็แอร์อินเดียส่งมาฝึกกับเรายี่สิบคนเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเขารู้ศักยภาพแล้วว่าคนไทยไม่แพ้ใคร
ครับ
เอาของคนอินเดียของจีนกลับไปใช้ได้แล้วเนี่ย
ครับ
สักวันหนึ่งผมก็จะถามเขาว่าคุณไม่ต้องส่งมาก็ได้นะ
เอาคนไทยเราไปเลย
เรามีสำเร็จรูป
โอ้ครับ
หิ้วกระเป๋าไปบินให้คุณได้เลยเอาไหมถ้าเอาถ้าเอาปีนึงปุ๊บถ้าเอาปุ๊บผมก็เอาไอ้คนที่นั่งรอฝึกเนี่ย
ครับไม่ต้องรอปีหนึ่งอีกต่างหาก ครับ ครับ
จับมาฝึก
ครับ
แล้วให้เขาเนี่ยเซ็นค้ำประกัน
ครับ
เด็กเนี่ยมาบินกับเราใช้เงินของ Air India
ครับ
ใช้เงินของ China Southern
ครับ
นะฮะสองล้านบาทสามล้านบาทฝึกเสร็จปุ๊บเอาคนไทยไปใช้
ครับ
ใช้หนี้เจ็ดปีหมดแล้วก็ไปอยู่ที่อื่นไปอยู่คาเท่แปซิฟิกไปอยู่อดิเลดนะฮะอันนี้คืออันนี้คือสิ่งที่นี่คือความฝันที่
ครับ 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 ความฝันเลย
ที่ผมมองดูแล้วเนี่ยมันมีทางเป็นไปได้
ครับ
นะ
ครับเยี่ยมเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับเวลาของเราในช่วง Business Guide ในช่วงนี้นะครับก็ได้หมดลงแล้วนะครับแล้วก็เราอยู่กับกัปตันปิยะมาถึงสองช่วงด้วยกันนะครับในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเท้าความไปถึงว่า อะไรเป็นสาเหตุที่กัปตันปิยะออกมาทำโรงเรียน BAC หรือ Bangkok Aviation Center นะครับที่มาที่ไปต่างๆนะครับรวมถึงว่าได้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆมาแค่ไหนนะครับ และในวันนี้นะครับเราได้คุยกับกัปตันปิยะต่อถึงฝันของท่านนะครับซึ่งฝันของท่านยิ่งใหญ่มากเพราะท่านตั้งใจเรียกว่า เปลี่ยนนะครับวิธีการบริหารคนในอุตสาหกรรมการบินเราโดยสิ้นเชิงเลยซึ่งปัจจุบันนี้เหมือนกับว่าสายการบินพาณิชย์ก็คัดคนจำนวนหนึ่งมาส่วนที่เหลือก็หลุดออกไปทั้งที่เป็นคนเก่งเหมือนกันอาจจะไม่ได้รับโอกาสเท่าที่ควรกัปตันปิยะก็มองว่าโอกาสอันนี้นะครับถ้าให้เขาเราก็มีโอกาสที่จะส่งนักบินของเราพวกนี้เนี่ยนะครับไปต่างประเทศแล้วก็เอาเงินดอลลาร์ต่างๆจากชาติจีนชาติอินเดียหรือชาติไหนก็ตามกลับเข้ามาในเมืองไทยได้อีกนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายกย่องสรรเสริญอย่างยิ่งนะครับท่านผู้ชมครับแล้วแน่นอนครับในวันนี้ครับพวกเราต้องขอขอบคุณกัปตันปิยะตรีการนนท์ครับที่ให้ความรู้เราเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการบินครับซึ่งความรู้ลักษณะนี้ต้องกระซิบท่านผู้ชมเลยบอกว่าไม่ใช่ใครจะให้กันได้นะครับเพราะคนที่มีประสบการณ์จริงเลยเนี่ยนะครับตอนนี้มีอยู่คนเดียวจริงๆครับที่เป็น ซี อี โอ